สวัสดีครับวันนี้ฟีนิกซ์จะมาหาหน่อไม้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฟีนิกซ์จะมาหาหน่อไม้ครับเริ่มในกอนี้ก่อนเลยครับนี่ครับเข้าไปเจอไหม
ไหน
เห็นไหมเห็นหน่อไม้ครับ น่ะเห็นไหมนี่ใกล้ต้นไม้นั่นไง หักเลยนะหักเลยดิเห็นไหมใช่หักเลยหักเลยลูก
โอ้นี่เหรอนี่เหรอ โอ้หน่อเดียว
ได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเองออกมาพ่อทำเอง
มันแน่นครับมันแน่น มันแน่นอ่ะ พ่อต้องขุดอ่ะ
หนึ่งหน่อ
มาครับจำถุงมาแล้วครับ ได้แล้วครับ
นะครับหน่อหนึ่งหน่อ
โอ้ นะครับ
นี่หน่อครับนี่หน่อหนึ่งเห็นไหม
ไม่ใช่ตรงนู้นครับตรงนู้น
นี่หน่อหนึ่ง
นู่นครับตรงนู้นเลยนะ โอ้นี่ครับ นี่ครับ มา
นี่หน่อใหญ่มาก
ได้แล้ว มา
ใส่ถุงใส่ถุงครับใส่ถุงไว้
นี่ครับนี่ครับ นี่
ไหนดูสิไหนดูสิ
นี่ครับ
นี่
นี่
โอเคใส่ถุงลูกใส่ถุง ไป ดูกอต่อไป
หน่อต่อไปนะ เฮ้ย เดี๋ยว
เอาฝั่งนี้ครับ
หน่อต่อไปแล้ว หน่อต่อไปแล้วครับ
นี่นะหน่อเล็กเอาไว้ก่อน
โอ้โห เรียบร้อย
สองหน่อแล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้ว นี่ครับเฮ้ยคนผมเจอเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย
เจอเห็ดนะครับเราไม่รู้เห็ดอะไรกินได้ป่ะไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ขึ้นเยอะอยู่นะเห็นไหม
เห็ดเต็มเลยอ่ะ
จมเลยอะ แต่เราไม่กล้าเสี่ยงนะก็ไม่เอา หาหน่อไม้ต่อดีกว่าลูกไป
ไป
ดูก่อนนี้ลูก
ก็นั้นไม่ได้นะครับ
นี่
เพราะว่ามันอยู่ลึกเกินไปใช่ไหมครับ
กอนี้เหรอมีไหมนี่ไง
นี่
หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อ นี่เห็นไหมลูกนี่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 หักเลยหักเลยหักเลย
เนี่ย
หักลูก
โอ้โห
ดึงเข้ามาเรา แรง โอเค
อุ้ยออกแล้วออกแล้วโอ
ไหนดูสิ้ ไหนโชว์เพื่อนหน่อย
ย เฮ้ย นี่ครับนี่
นี่หักไว้หนึ่งหน่อโอเคเก็บ
เก็บครับ โอ้ย
เห็นหน่อไหมลูกเห็นหน่อไว้เข้าไปหยิบเข้าไปหยิบ
นี่ใช่ไหม
ใช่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 
เออ
ได้ไหมดึงมา ออกไหมออกไหมออกไหม
ไม่ออกอ่ะ
โอเคค่อยก็ได้
ไม่ค่อยมีแรงเลยครับ โอ้มาแล้วนิดเดียวนี
นี่ หน่อ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
ได้แล้วครับ มาครับมาครับนี่
ไปดูกอต่อไป
นี่ครับ นี่ โห
ไป
เฮ้ยข้างหน้าหลายต้นเลยครับไปดูกัน
นะครับเยอะเลยครับ
อยู่ข้างหน้าครับข้างหน้า โอ้ย ไหนตรงไหนครับ เฮ้ย ถุงขาด เออ
ตามมาตามมา ดีตาดีตา มาลูกมาตามมา ดูคอนี้กันดีกว่า
โอ้ยเสีย
มาลุ้นคอนี้กันครับ ครับบรรยากาศดูบรรยากาศป่าไผ่ครับ เยอะมากป่าไผ่ ดูฟีนิกซ์ก่อนฟีนิกซ์ตามมาติดๆ ไปดูกอนี้ต่อไป ไป นิกนำมาเลยครับ
ตรงนู้นสองสามหน่อ
ไป ใช่ไปดูกอนี้
มีไหมเนี่ย
มืดดีจังตรงนี้นะ โอเคเข้าดูข้างในกันไป เจอครับหน่อไม้ขึ้นมา
แต่มดมันขึ้นครับเนี่ย
สองหน่อแต่ว่าหน่อยังเล็กกว่าไม่เอาเนาะไม่เอานะพี่นิกเนาะ
ครับ
เข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาแล้วระวังระวังนะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ไปนี้
ว่า ถ้าเราลงตรงนี้ก็ได้นะ
อันนี้เข้ามา โอเคครับวันนี้แค่นี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วโอเคครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายได้เยอะมากครับ
ได้ดอกไม้นิดหน่อยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ ปิ้วปิ้วบ๊ายบายปิ้วปิ้วบ๊ายบาย ปิ้วปิ้วบ๊ายบาย